ตู้อเนกประสงค์ราคาแสนจะประหยัดนะคะ
Wow.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปดู รีวิวการซื้อตู้ชั้นวางของนะคะ ชั้นอเนกประสงค์นะคะ ว่ามันมีราคาแพงแค่ไหนขนาดเท่าไหร่ คุ้มไหมถ้าเราจะซื้อสินค้าประเภทนี้มาใช้นะคะ
นี่คือชั้นวางหนังสือนะคะ อันนี้ สั่งมาก็เขาก็ส่งมาให้เป็นแบบนี้เลย เราต้องมาประกอบเอาเองนะคะ ต้องมาประกอบเอาเองค่ะ ตัวนี้ที่สั่งมาราคาอยู่ที่ประมาณ พันสี่พันห้าประมาณนี้นะคะ พันสี่พันห้ารวมค่าส่งแล้วก็ประมาณพันเจ็ดอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาลองประกอบดูนะคะ แต่เท่าที่ดูคร่าวๆแล้วนะคะ ก็คือว่า เขาไม่มีตัวเลขให้อ่ะ ไม่มีตัวเลขให้ประกอบยากนิดนึง แต่ถ้าในในใบเนี้ยค่ะ มันจะมีให้ดูใช่ไหมว่าค่ะว่า เลขไหนประกอบยังไง ใส่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันมีแผ่นกระดาน ส่วนใหญ่ไม่มีตัวเลขค่ะ ไม่มีตัวเลขบอก อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่า จะใช้เวลานานแค่ไหน
ใกล้สำเร็จแล้วนะคะ โอ้โห พันห้าราคาถูกก็ต้องอดทนนิดนึงนะคะ ใช้เวลาก็ประมาณ สี่ห้าชั่วโมง <laughs> อ่า จะได้เข้าใจคนมาต่อตู้ต่อเตียงนะคะ
อืม
อ่าดูนะคะ ช่างจำเป็นเรา
โอ้ย
หนังสือเราเยอะแค่ไหนดูสิตู้เนี่ย เตรียมตู้นี้ไว้ใส่หนังสือโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าอยู่แถวนี้มีแต่หนอนหนังสือ ถูกใจไหมคะคุณมันทิตาชั้นวางของเนี่ย
ค่ะถูกใจค่ะ ถูกใจตามราคา
ถ้า ไปดูตามตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะใหญ่ขนาดเนี้ย
ก็น่าจะสัก สามพันน่าจะได้มั้ง อันนี้ซื้อ
อืม
ซื้อมาพันห้ามาประกอบเอง
อืม
รวมค่าส่งประมาณเกือบสองพัน
พันเจ็ดเหรอ
ใช่ประมาณพันเจ็ดพันแปด แต่ถ้าเอาแบบหนาๆหน่อยก็อาจจะประมาณห้าหกพัน อ่ะชั้นนี้สูงประมาณความสูงของเขาประมาณร้อยแปดสิบ
สองเมตร ร้อยแปดสิบอ่ะ
ใช่
ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครอยากได้ของราคาประหยัด ถูก ก็คุณภาพก็ใช้ได้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะคะ ที่ไหนคะ
ก็ Shopee Lazada ก็น่าจะมีเหมือนกันหมดแหละ
อืม
เลือกดู
ก่อนซื้อก็เลือกศึกษาดูก่อนนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะคะ ในการซื้อสินค้าออนไลน์
ถอดประกอบสองรอบแล้ว
อ่า
ต่อผิด
ก็เหมาะสำหรับ
เหนื่อย
สถานที่แคบๆนะคะ เอาตู้เข้าไม่ได้ ประตูเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มาประกอบในห้องได้ นะคะ สำเร็จไปด้วยดีนะคะ ต่อตู้ครั้งนี้ ตู้วางหนังสือของเรานะคะ ก็ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร อ่า กว้างประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบเซนติเมตร นะ อ่ะ เดี๋ยวดูได้กี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้น ห้าหกชั้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อตู้ราคาประหยัดได้นะคะ จุ หนังสือ หรือวัสดุอื่นๆนะคะ ได้เยอะแยะนะคะ สามารถวางเป็นตู้โชว์ได้ ค่ะ สนใจก็ฝาก กด ไลค์กดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านไปดู สิ่งดีๆมีสาระต่อไปนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ